ช่วงนี้ตามกันต่อนะครับสำหรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะทำให้ภาคเอกชนก็เกิดความกังวล เพราะว่าจะเกิดสุญญากาศทางการเมืองที่นานขึ้น พร้อมคาดหวังว่าการเลือกตั้งอีกครั้งจะนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลใหม่ เพื่อขับเคลื่อนประเทศได้เร็วขึ้นชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
ในภาวะที่เศรษฐกิจกำลังชะลอตัวที่รัฐบาลใหม่จะเป็นความหวังต่อการวางนโยบายต่างๆเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้เดินหน้าต่อไปแต่หลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะซึ่งจะนำไปสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่และการได้มาซึ่งรัฐบาลใหม่จะต้องล่าช้าตามไปด้วยในมุมมองของภาคเอกชนซึ่งประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยยอมรับว่าทำให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองที่นานขึ้นและระยะเวลาย่อมส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนมากขึ้นไปอีกการบริโภคและการลงทุนจะยังชะลอตัวต่อไปและทำให้เศรษฐกิจยังคงซบเซา
ถ้าการเมืองยังอยู่ในสภาพสุญญากาศหรืออึมครึมไม่มีรัฐบาลจนไปถึงปลายปีเนี่ยหรือ 6 เดือนเนี่ย การส่งออกก็อาจจะกระทบ เพราะเศรษฐกิจมันก็จะอ่อนแอไปเรื่อยๆ ซึ่งในครึ่งปีแรกเนี่ยก็คิดว่ามันก็คงไม่ค่อยดีนักแหละ
อย่างไรก็ตามประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือยังคาดหวังว่าเมื่อมีการเลือกตั้งใหม่ตามระบอบประชาธิปไตยแล้วจะมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้โดยเร็วและจะเป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนมากขึ้นจากความชัดเจนทางการเมืองซึ่งหวังให้รัฐบาลชุดใหม่เร่งเข้ามาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสานต่อนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศพร้อมเรียกร้องทุกฝ่ายอย่าตั้งแง่ทางการเมืองโดยไม่คำนึงถึงภาพรวมของเศรษฐกิจและประชาชน
แต่จากการที่มีความชัดเจนอันนี้ แล้วก็ถ้าต่อไปมีการเลือกตั้ง และการเลือกตั้งก็เป็นไปอย่างเรียบร้อย ผมเชื่อว่าคู่ค้าของเราต่างชาติก็จะมั่นใจมากขึ้น สิ่งที่เขาห่วงกันหรือว่า สิ่งที่จะมาเป็น ปัจจัยลบที่จะมองทำให้เกิดความไม่มั่นใจจากต่างชาติ อะไรต่างๆ มันก็จะหายไป
สอดคล้องกับประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่เห็นว่าขณะนี้เศรษฐกิจของประเทศกำลังถูกซ้ำเติมในหลายเรื่องทั้งการชุมนุมทางการเมืองที่ยืดเยื้อการไม่มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานหลังพรบเงินกู้2ล้านล้านบาทถูกตีตกและเมื่อยังไม่มีรัฐบาลใหม่การจัดทำงบประมาณรายจ่ายก็ต้องล่าช้าไปอีกเนื่องจากสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเพราะหลายเรื่องจำเป็นต้องให้ภาครัฐเป็นฝ่ายนำดังนั้นจึงหวังให้สถานการณ์ต่างๆได้คลี่คลายลงโดยเร็วผู้ที่มีหน้าที่ขอให้ทำงานในขอบเขตในทางสร้างสรรค์และยึดประโยชน์ต่อประชาชาติเป็นหลักเพื่อให้สังคมกลับมาสู่ความสงบโดยเร็วทีมข่าวเศรษฐกิจ NBT News Focus